โอเคท่านผู้ชมเรากลับมาสู่เกม Roblox ในโหมดสนามรบฮีโร่กันอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม ที่ผมกลับมาเล่นเกมนี้เหมือนว่ามันจะปรับมาใหม่นะปรับพวก skill หรืออะไรมาใหม่อ่ะ ไม่รู้อ่ะผมไม่ได้ติดตามอะไรบ้างอ่ะแค่รู้ว่ามันปรับเหมือนปรับมาใหม่ยังไงก็ไม่รู้ โอเคโอเคไม่ต้องพูดมาก <laughs> เออใช่เมื่อวานผมเอาคลิปอะไรลงก็ไม่รู้ท่านผู้ชม <laughs> เมื่อวานเหมือนผมบ้ายังไงไม่รู้เลย <laughs> พูดตามตรงเลยนะเมื่อวานผมเมาช็อกโกแลต <laughs> กินช็อกโกแลตไปหลายแท่งมากเลยอะแล้วมันรู้สึกอารมณ์ดีแปลกๆ เข้าใจไหมตอนนี้ผมก็อารมณ์ดีเพราะผมกินช็อกโกแลตไปประมาณ3แท่งแล้วเนี่ยตอนเนี้ยกินช็อกโกแลตจนจะเป็นเบาหวานอยู่แล้วเนี่ย เลือดนี่หวานเจี๊ยบเลย โอเคโอเคพูดมากไปหาคู่ต่อสู้กัน เอาหาเรื่อง หาเรื่องหวายชายโอ้ย แต่ skin สวย หาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอมึงอ่ะไม่ได้นะ ตายมึงอ่ะ บอกเลยไอ้สอง บอกเลยกลัวช้ำฮับฮับนี่ดิมาดิมาดิมาเกมนี้กูช้ำอยู่ ฮับ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยใจเย็นโอ้ยทำไมวะไปตีแรงเว้ยโอ้ย แม่งบล็อกว่ะมันบล็อกเฮ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย skill นี่กูเดา แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ฮึบฮึบ ฮึบ เฮ้ย ไม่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 โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ย มาดิมาดิ มึงกับกูไม่จบกันง่ายๆหรอก ตายมึง เฮ้ย มันกันเลยมันกัน โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยใครเนี่ยโอ้ยใครเนี่ย มึงใครเนี่ยมึงใคร โอ้โอ้โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยอยู่ไม่ได้เว้ยมันอยู่ไม่ได้โอ้ยขยับไม่ได้เลยโอ้ย โอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย ไปดิ เฮ้ย เฮ้ยตายมึงฮึบ ฮึบ เฮ้ย ฮะ อะไรอะไรอ้าวโอ้ยแม่งตีอยู่นี่หว่า ฮึบอึ๊บโอ้ยไม่แป๊บนึงแป๊บมันอันตีอยู่ ฮึบ โอ้ย โอ้ย ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบโอ้ย เงย ไม่ ไม่เงย โอ้ยเจ็บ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  เจ็บเจ็บเจ็บโอ้มันยังโดนกูอีก หนีไปไหน แม่งบล็อก แม่งบล็อก โอ้ย โอ้ โอ้ แม่งเอ้ยกระเด็นมันกระเด็นก่อน สัตว์เจ็บเจ็บเจ็บแป๊บนึง มาดิ ฮึบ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 ไอ้ มันมาแล้วพุ่งแน่มันพุ่งแน่ เฮ้ย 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 อ๋อ ไม่ไง ดูเดือดไหมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เฮ้ยไอ้ เฮ้ย ไปไปวะ เฮ้ย ฮึบ ฮึบ เฮ้ย แม่งบอกได้อะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยไม่โอ้ย ฮึบไปดิ ที่เผลอ ตาย ตายมึงมึงเฮ้ยเฮ้ย จี้ไอ้เหี้ยไปเลยมันบล็อกไอ้เหี้ย skill พุ่งไม่ได้โอ้ย โอ้ โอ้ไม่ เฮ้ย เฮ้ยอย่าพึ่ง ไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้ย ฮึบ โอ้ย ไปเอ้ย ไอ้ตีทำไมมันเก็บยากจังวะโอ้ย ฮ้ย เออ เฮ้ยเออ เฮ้ย เออ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตาย เฮ้ย เฮ้ย เออเออ แม่งโคตรชอบ skill การหลบหลีกของเกมนี้เลยวะเฮ้ย เฮ้ย เออ เฮ้ย เฮ้ยหลบได้หลบได้เออโอ้ไปไหนกดผิด เออโอ้ย เฮ้ยเออเฮ้ยเฮ้ยเออ เออมาดิมาดิมานี่โคตรชอบเลย skill การหลบหลีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปกันดิเฮ้ยเออ เออเออโอ้ยมันบอกได้โอ้ยโอ้ยเออเออโอ้ย โอ้ เออ เออเออ เออตายมึงเฮ้ย เฮ้ยโอ้เฮ้ยโอ้เกือบเกือบ เฮ้ยไปไหนไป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 โอ้ยสัตว์เอ้ยตายก่อนอ้าวมึงจะเอาออกมามึงกับกูใครจะตายก่อน มาสิวะ เฮ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนมัน ไปไปไปเฮ้ย อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยมันจะเกิดโอ้ยโอ้ยโอ้ยใครอะโอ้ย แต่เลยขาด โอ้ย สัตว์ไม่ได้เฮ้ย มึงใครเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ย วับวับอย่าอยู่นิ่งเฮ้ยเฮ้ย ไปดิ เฮ้ยเฮ้ยไปดิไปดิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยไปไป ไปเลย โอ้ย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 ต่างคนต่างนี่ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ เฮ้ยกูตาย เฮ้ย เฮ้ยเอาโดนเอาโดนเอาโดนนี่จะยี่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเออ เอ้ยเฮ้ยเออไปไงต่างคนต่างผิวโอ้ยอย่าเสือก อย่าเสือกเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยกูจะตาย เฮ้ย ไอ้สัตว์มาดิวะไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้แน่นี่นี่มันมาดิเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยตายเบื่อ ตายเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยไม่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  แม่งเอ้ยติดต้นไม้ตายห่าเลยไปเปลี่ยนตัวเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยมันเปลี่ยนตัวมันเปลี่ยนตัวเฮ้ย เฮ้ย เออ เออ ฮึบฮึบ เปลี่ยนตัวมึงอะเออมาดิวะเฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง skill cooldown ฮึบ ฮึบเออ เออ มาดิวะมา เฮ้ย ไม่ได้แดก เฮ้ยเออไปไหนกันเลย ไม่ได้แดก เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ตอนนี้นิ้วกูพันอยู่มากเลยนะเนี่ย เฮ้ย อย่ากัดเลย เฮ้ย ไปเลย ไม่เก่งกันดิวะ กันนะมึงอะ กันละมึงอะเออ ตายมึงอะ ฮึบเฮ้ย เฮ้ย ฮึบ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  อะไรวะ เฮ้ย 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 เฮ้ยไปไหนไม่ทันมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะว่ามึงกับกูอะ เออเออตายมึง โอ้ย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 อย่าเพิ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไหนเป็นชุดเลย โอ้ย เฮ้ยโอ้ยเกือบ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 ตายเกือบตายเกือบตาย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแม่งเอ้ยแม่งกันเลยแม่งรู้ทาง เฮ้ย กูเกือบเกือบ เออโอ้ยโอ้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเออ ไอ้เหี้ยปวดคอวะทำไมกูรู้สึกปวดคอวะ เฮ้ยเกือบเกือบเอ้ย ไม่เอ้ย แม่งบล็อกมันบล็อก ไอ้เหี้ยแม่งถนัดการบล็อกอะเฮ้ยการบล็อกเฮ้ยไอ้เกือบเกือบเฮ้ย โอ้ย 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 แม่งเอ้ยกูแม่งยิงตัวน้ำแข็งมาฆ่ากันกูเองเฮ้ยโอ้ย หนึ่งแป๊บแป๊บแป๊บไปหาตั้งหลักก่อน ฮึบ ฮึบ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เจ็บคอเฮ้ย ไปเลยไปอ้อมหลังมาตีกูได้ ไอ้ เจ็บคอว่ะ เฮ้ย แม่งใส่กันแล้วฮะเนี่ยมันรู้ทาง โอ้ยเอ้ย มันรู้ โอเคนะผู้ชมผมขอจบคลิปนี้ที่ก่อนนะผมปวดคอไม่รู้เป็นอะไรอ่ะเสียงผมเริ่มหายแล้ว โอเคถือว่าโหมดนี้มันมันอยู่นะท่านผู้ชมผมชอบการหลบหลีกการซิกแซกอะไรมันโคตรชอบเลย โอเคผมขอจบคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะผมรู้สึกเจ็บคอยังไงก็ไม่รู้โอเคบาย